สวัสดีครับ โอเค เริ่มเลยแล้วกัน วันนี้ เนื่องจากอาทิตย์ที่ผ่านมามีการไปสัมภาษณ์หลายที่อยู่ แล้วก็มี ได้ยินชัดเนาะ แล้วก็มีหัวข้อหนึ่งที่ ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นการ พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน คือพูดง่ายๆก็คือมันมีการถามกันทุกคนว่า อะไรเป็นเหตุปัจจัยที่ทำให้คนที่อยากแก้ไขตัวเองเนี่ยสุดท้ายกลับมาอยู่จุดเดิม อันนี้เป็นคำถามที่เอาไว้คุยกับคนอายุแบบประมาณ ตั้งแต่29จนถึง42ขึ้นไป45ขึ้นไปด้วยซ้ำ หลายคนที่โตมาจนถึงจุดที่รู้แล้วว่าตัวเอง ควรจะทำอะไรหรือผ่านประสบการณ์มาสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ก็เริ่มอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองไปในทางที่ดี แต่ก็พบว่าสุดท้ายแล้วก็วนเวียนกลับมาอยู่ที่จุดเดิม ไม่ได้พัฒนาอะไรไปมากนักเพราะอะไร คนแรกก็ให้เหตุผลแบบหนึ่งคนที่สองให้เหตุผลแบบหนึ่งคนที่สามก็ให้เหตุผลแบบหนึ่งแล้วก็มาถึงผม ว่าจะให้เหตุผลแบบไหนก็มีคน รอฟังอยู่ประมาณหนึ่งอะไรเงี้ย แต่สิ่งที่ ผมพูดออกไปมัน ไม่รู้ว่าเขาเข้าใจมันหรือเปล่าแต่ก็อยากสื่อสาร ผมก็เลยบอกว่า พวกเราเนี่ยมีระบบอัตโนมัติ ที่ว่า มันเป็นกรอบทางความคิดของเรา ถ้ากรอบทางความคิดของเราเล็ก เวลาเรามองหาการแก้ปัญหาเราก็จะมองโลกผ่านกรอบเล็กๆตรงนั้น บางคนมีกรอบทางความคิดใหญ่ ก็จะมองเห็นภาพกว้างกว่าก็สามารถที่จะ เลือกวัตถุดิบได้มากกว่าว่า จะแก้ไขปัญหาด้วยชุดความรู้ไหนดี ในขณะที่บางคนเติบโตมากับกรอบความรู้ที่กว้างมาก ก็จะเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้วรู้ว่าจะควรไปแทรกตัวตรงไหน ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าระบบอัตโนมัติเนี่ยต้องยอมรับว่ามันมาจาก ระบบการศึกษา ที่มันทำให้เรา มีวิธีคิดแบบเนี้ยไปอย่างออโต้ไปอย่างอัตโนมัติ เขาก็แย้งขึ้นมาว่าเฮ้ยแต่เราจะพูดว่าการศึกษาไม่ดีไม่ได้นะอะไรเงี้ยผมก็บอกว่าใจเย็นใจเย็น <laughs> ใจเย็น ต้องแยกสองคำก่อนระบบ กับการศึกษาคนละเรื่องเลย ระบบคือสิ่งที่ครอบคลุมคือสิ่งที่นำการศึกษาเข้ามาไว้ในระบบเพื่อที่จะให้ คน ที่เข้ามาในระบบนั้นได้รู้ตามที่เขาบอกหรือบังคับให้รู้ว่า อันนี้เธอต้องรู้เธอต้องรู้แค่นี้ประมาณนั้น ส่วนการศึกษาเป็นอีกเรื่องหนึ่งการศึกษาคือการเพิ่มทักษะเพิ่มความรู้ให้กว้างขึ้น เพราะฉะนั้นระบบกับการศึกษาเป็นสิ่งที่ควรจะแยกกันเวลาพูด แต่เวลาพูดมันต้องพูดประโยคเดียวกันไงระบบการศึกษา นี่เราก็ต้องเข้าใจว่าแม้มันจะไม่ได้พูดอย่างชัดเจนว่าการศึกษามีชนชั้นวรรณะ แต่ในความเป็นจริงมันเป็นแบบนั้น เราไม่ได้มาพูดกันว่าเอ้ยเธอชนชั้นสูงเธอเรียนสูงกว่าเอ้ยเธอชนชั้นต่ำเธอเรียนข้างล่างอะไรอย่างนี้เปล่าเราไม่มีการพูดออกมาอย่างชัดเจนแต่ในทางปฏิบัติแล้วมันเป็นอย่างนั้น เราก็จะเห็นว่าลูกเจ้าขุนมูลนายก็จะเรียนที่หนึ่งซึ่งอาจจะไม่ใช่ที่ไทยอาจจะเรียนที่สวิตเรียนที่อังกฤษหรืออะไรก็แล้วแต่ ในขณะเดียวกันชนชั้นกลางก็จะเรียนอีกที่หนึ่ง แล้วคนที่เป็นแรงงานก็จะเรียนโรงเรียนภาครัฐทั่วไปซึ่งผมก็โตมาจากโรงเรียนแบบนั้น ตอนนั้น พออธิบายไปแบบนี้เขาก็เริ่มเข้าใจว่าเราต้องแยกเรื่องของระบบกับเรื่องการศึกษา แล้วเราก็ต้องเข้าใจว่า แม้จะเป็นระบบที่อยู่ในระดับสูงหรือระดับกลาง ระดับล่าง ทุกระบบมีจุดประสงค์หมดเลย ถ้าเข้าใจประเด็นนี้ มันจะเริ่มมันแล้วมันจะเริ่มเห็นภาพกว้างแล้วอ๋อแม้แต่ระบบชั้นสูง ก็มี จุดมุ่งหมายระบบกลางก็มีจุดมุ่งหมายระบบข้างล่างก็มีจุดมุ่งหมายหมดเลย เราไปที่ ระบบล่างก่อนแล้วกัน ระบบล่างเนี่ยเปรียบเสมือน คนที่เข้าไปในโรงภาพยนตร์แล้วนั่งด้านหน้าสุด เขาจะต้องเหงนหน้ามอง แล้วเขาก็อาจจะเห็นมุมนั้นมุมนี้อย่างคลุมเครือไม่ชัดเจน พอเขาเหงนหน้ามอง แล้วก็ถูกสอนให้ อยู่ตรงนี้ ห้ามไปไหน อันนี้ แบบ ชนชั้น ข้างล่างก็คือคนทำงานแบบพวกเรา ระบบการศึกษาต่อมาเป็นของชนชั้นกลางก็จะทำให้เปรียบเทียบอีกเหมือนคนอยู่ในโรงภาพยนตร์ แต่เอาเขาไปไว้ตรงกลางโรงภาพยนตร์ เขาก็จะเห็นภาพกว้างมากกว่าคนที่นั่งอยู่ข้างหน้าที่ต้องแหงนมองใช่ไหม เขาจะเห็นภาพกว้างหมดเขาจะเห็นโอ้เห็นเรื่องมุมนั้นเห็นสีครบหมดเลย แล้วก็ถูกสอนไว้เหมือนกันว่าให้ ควบคุมคนที่อยู่ข้างล่าง ทีนี้ ระบบการศึกษาชั้นสูงขึ้นไปก็จะเป็นการศึกษาที่เรียกว่า ไม่ใช่คนที่อยู่ในโรงหนังละเขาเป็นกลุ่มเด็กที่สามารถเดินเข้าออกโรงหนัง เห็นทางเข้าทางออกเห็นห้องฉายหนังเห็นห้องขายตั๋วเห็นการลำเลียงทุกอย่างเห็นว่าใครบ้างที่มาตรงนี้ เห็นภาพรวมของทั้งหมด แล้วก็รู้ด้วยว่าสิ่งที่ ให้คนทั้งสองกลุ่มดูขึ้นอยู่กับเรากำหนด <laughs> ถ้าเรารู้แบบนี้มันเริ่มสนุกแล้วนะมันจะทำให้เราเริ่มตั้งคำถามแล้วที่ผ่านมากูถูกฝึกให้เป็นอะไรวะเนี่ยแล้วกูจะออกมาจากมันได้ไหมเนี่ย อะไรอย่างเงี้ย คนที่ถูกฝึกใน ระดับข้างล่างก็คือเด็กกลุ่มที่แหงนหน้ามองในโรงภาพยนตร์ เขาไม่ได้ถูกฝึกมาแค่วันสองวันเขาถูกฝึกมาเกือบ20 ปี ให้อยู่ตรงนั้นให้มีวิธีคิดแค่นั้นให้มีกรอบความคิดแค่นั้นคือกรอบแค่นี้ พอเวลาจะคิดแก้ปัญหาอะไรมันถูกฝึกไว้เรียบร้อยแล้วว่าการแก้ปัญหามันต้องมาจากคนอื่นการขวนขวายที่จะอยู่ในตัวเองนั้นก็น้อยมาก ในขณะเดียวกันระบบการศึกษาที่อยู่ด้านล่างเราต้องเข้าใจว่าจุดประสงค์ของแต่ละระบบ ฝึกให้คนเป็นผู้นำผู้สร้างระบบแรกชั้นสูง ระบบที่สองต่อมาฝึก ให้มีคนควบคุมงาน มีความสามารถประมาณหนึ่ง ระดับสุดท้ายก็คือเป็นแรงงาน เอาละเรื่องนี้มันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นเรื่องปกติของโลกใบนี้เป็นเรื่องปกติของทุกสังคมที่ต้องมีการแบ่งชนชั้นถึงจะไม่พูดว่ามีการแบ่งชนชั้นก็ตาม แต่ที่ผมออกมาพูดเนี่ยผมพูดในมุมของคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องการ ออกจากระบบเนี่ยฉันต้องการ ไม่ให้ระบบอัตโนมัติเนี่ย มันทำให้ชีวิตฉันมีขีดจำกัด ใช้คำนี้ ตัวผมเองต้องขอเล่าย้อนให้ฟังนิดหนึ่งตอนเด็กๆเนี่ย ผมก็เติบโตมาในครอบครัวเด็กแฟลตอยู่ตรงตลาดห้วยขวางแน่นอนว่ารอบตัวผมมีแต่คนหาเช้ากินค่ำไม่มีใครคิดใหญ่อะไรไปมากกว่าแค่เอาตัวรอด แต่ความโชคดีของผมก็คือแม่ผม จะเอาหนังสือที่ไม่มีในระบบการศึกษามาให้ผมอ่านตั้งแต่เด็ก ตอนแรกอ่านก็ไม่ได้รู้สึกอะไรก็แค่อ่านอะเพราะว่าคือ ต้องเข้าใจนะว่าผมไม่ได้ชอบการอ่านและผมเกลียดการอ่านพอสมควรเพราะผมถูกบังคับให้อ่านวิชาที่ผมไม่ได้สนใจมาหลายวิชาเพื่อที่จะไปสอบแล้วสอบเสร็จผมก็ลืมนะ มันก็เลยปลูกฝังให้ผมเกลียดการอ่านประมาณหนึ่ง จนกระทั่งผมได้อ่านหนังสือนอกตำราแล้วผมก็พบว่าโอ้โหทำไมมันถึงไม่สอนเรื่องเหล่านี้ในระบบวะ ทำไมแต่ตอนเป็นเด็กผมไม่เข้าใจไง ผมไม่เข้าใจว่าการศึกษามัน มีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนว่าอย่างไรผลิตผู้นำอย่างไรผลิตคนชั้นกลางอย่างไรผลิตชนชั้นแรงงานอย่างเงี้ย เราไม่เคยรู้ตอนเด็กๆแล้วในระบบการศึกษาเขาคงไม่มาสอนแบบนี้หรอก <laughs> เพราะมันถ้าสอนแบบนี้คนมันก็คงแบบคิดก็คงคิดแบบกูก็มีทางเลือกทำไมกูต้องเป็นอันนี้วะทำไมกูไม่เรียนความรู้ข้างบนวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็ง่ายๆก็คือ ก็ให้มันเรียนรู้ในสิ่งที่คือไม่ต้องบอกว่าต้องรู้อะไร แค่รู้อย่างเดียวว่าทำตาม เอางี้เป็นอย่างนั้น ตอนเด็กๆก็แบบไม่เข้าใจทำไมเฮ้ย หนังสือเนี่ย ถูกมากเลยนะ200-300 200 บาทบางเล่ม150 บาทตอนนั้นผม ซื้อหนังสือแบบร้านแบบเสียดบุ๊กหรือดอกหญ้าอะไรเงี้ยจำไม่ได้ละ แต่รู้ว่ามันแบบใช้ตังค์ไม่เยอะไม่กี่หน่วยกิตเลย แต่แม่ง ทำไมมันดีจังวะทำไมมันขยายความรู้มันพูดเรื่องนิสัยมันพูดเรื่องจิตสำนึกมันพูดเรื่องคลื่นความถี่มันพูดเรื่องพลังงานพูดเรื่องการพัฒนาตัวเองมันพูดแบบ ผมแบบเฮ้ย นี่น่าจะเป็นสิ่งที่อยู่ในระบบการศึกษาป่ะวะเพราะมันทำให้กูเอาตัวรอดได้จริงๆอะไรเงี้ย จนกระทั่งโตมาก็เลยเข้าใจว่า ระบบมีไว้เพื่อผลิตคนให้เป็นแรงงาน ในระบบชั้นล่างนะ ระบบชั้นกลางก็มีไว้เพื่อผลิตคนให้มาควบคุมแรงงานอีกทีหนึ่ง ระบบชั้นสูงมีไว้เพื่อฝึกคนให้เป็นนักสร้างระบบใหม่และรู้จักวิธีการควบคุมคนทุกระดับชั้น โคตรมัน พอเราเข้าใจแบบนี้เราก็เลยเห็นสาเหตุว่า หลายคนที่อยากเปลี่ยนแปลงชีวิตไม่ได้หมายความว่า เขาเปลี่ยนไม่ได้แล้วทำไมเขาถึงกลับมาอยู่ในวิถีชีวิตเดิมๆเพราะว่าบางทีเขาอาจจะยังไม่รู้ตัวว่าวิธีคิดหรือชุดความคิดหลักที่ฝังแน่นของเขาเนี่ย เป็นไปในแบบที่คนทำงานเท่านั้นคิด มันไม่มีชุดความคิดที่ไกลไปกว่านั้นผมยกตัวอย่างด้วยการวาดรูปให้เห็นจะง่ายกว่านะ ซึ่งไม่ได้เป็นเฉพาะประเทศเรานะมันต้องบอกว่ามันเป็นทั่วโลกนะ โอเค Alright โอเค สมมุติว่า ขอบคุณมาก โอเค สมมุติว่าการศึกษา ที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตคนมันมีเท่านี้ เส้นหนาไป sorry ประมาณนี้ สิ่งที่ระบบการศึกษามอบให้กับเรา เพื่อที่จะให้เราเป็นชนชั้นแรงงานนั้น มีเท่านี้ แต่ละประเทศก็จะเรียนรู้กันในเรื่องแค่นี้ ทีนี้คนชั้นกลาง ก็จะเริ่มรู้แบบนี้ละ รู้ลึกเข้ามารู้มากกว่าเขาถึงคุมงานคนพวกนี้ถึงสั่งงานคนพวกนี้ได้ อ่ะทีนี้เราจะบอกว่าแล้วคนชั้นสูงรู้เรื่องอะไร เราก็คงทำเป็นว่าเขารู้แบบนี้เขาไม่ได้ถึงขั้นรู้แบบนี้นะเขาก็จะรู้แบบนี้ จะคุมคนพวกนี้ได้อย่างไร จะเป็นอย่างไร อะไรประมาณนี้ อะไรประมาณนี้ ซึ่งผมจะเล่าให้ฟังว่า ผมเคยเขียนรูปไปรูปหนึ่ง อันเนี้ยเขาเรียกว่าสามเหลี่ยม ในกรอบของสี่เหลี่ยม เราจะเห็นว่า คนชั้นสูงเป็นตัวกำหนดทรัพยากรให้กับคนชั้นกลางให้กับคนชั้นกลางแล้วก็คนชั้นล่าง คนชั้นล่างมีปริมาณมาก ทรัพยากรน้อย คนชั้นกลางมีปริมาณพอดีกับทรัพยากร ส่วนคนชั้นสูงเป็นคนกำหนดทรัพยากรทั้งหมด นั้นหน้าที่ของเราคือเราอาจจะโตมาในอยู่จุดนี้ แต่มันไม่ได้หมายความว่าเราจะหาความรู้ชุดนี้ไม่ได้ ในโลกปัจจุบัน เมื่อไหร่ที่เราเริ่มรู้ชุดความรู้พวกนี้มากขึ้นเราจะเริ่มเห็นภาพกว้างมากขึ้น สาเหตุที่ผมแชร์เรื่องนี้เพราะอะไรเพราะว่าหลายคนเนี่ยอยากจะแก้ปัญหาในชีวิต แต่ทำไมมันถึงแก้ไม่ได้เพราะว่า เขารู้แค่นี้เกี่ยวกับชีวิตเขา ทั้งที่ชีวิตเขามันมีแง่มุมหลายแง่มุมเยอะมาก แต่เพราะว่าเขาถูกฝึกมาให้มีขีดจำกัดในการมองโลกเห็นแค่นี้ แล้วเขาก็ใช้ชุดความคิดแค่นี้ในการมองสิ่งต่างๆแล้วก็คิดว่าตัวเองรู้แล้วเพราะว่าอายุเยอะแล้ว แต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้เห็นว่าโหกรอบทางความคิดของเขามันแค่นี้เอง จากความจริงทั้งหมดในสิ่งที่เขาควรจะรู้ โอเค มันเนาะ <laughs> ก็เป็น passion อย่างหนึ่งของผมนะที่อยากจะช่วยให้คนที่รู้สึกว่าเอ้ยอยากจะกระเถิบตัวขึ้นไปเนี่ย แล้วเราไม่ได้กระเถิบตัวขึ้นไปเพื่อที่จะเป็นคนที่เหนือกว่าคนอื่นนะเปล่า ยังไม่ได้แชร์เรื่องว่าแม้แต่ระบบการศึกษาที่มี3ชนชั้นสูงกลางล่าง แต่ไม่ได้บอกว่าคนที่มีการศึกษาที่สูงหรือมากจะเป็นคนที่มีหัวใจ ไม่ได้บอกว่าการที่เป็นคนที่มีการศึกษาน้อยจะเป็นคนไร้หัวใจเปล่าเลย ผมจะเปรียบเทียบแบบนี้ผมจะเอาเรื่องของ3วรรณะสูงกลางล่าง มารวมเข้ากับบัวสี่เหล่า บัวสี่เหล่า ซึ่งมันก็หมายความว่า ถ้าคนที่มีการศึกษาแบบระดับล่างแต่เป็นบัวพ้นน้ำ เขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องของวัตถุ เขาก็สนใจแต่เรื่องการทำคุณงามความดีให้เกิดขึ้นแก่ตนบันทึกความดีไว้ในสนามพลังโลกโดยที่ไม่ต้องการสิ่งใดตอบแทน ก็เป็นการหลุดพ้นอีกอย่างหนึ่งถึงแม้ว่าในสถานะหรือในชุดความรู้ที่เขามีต่อโลกทั้งใบจะมีขีดจำกัดก็ตามแต่ความรู้ภายในที่รู้จักตัวเองนั้นลึกซึ้ง เป็นบัวพ้นน้ำอะไรอย่างนี้เป็นต้น ในขณะเดียวกันถ้าเป็นคนที่มีการศึกษาของชนชั้นสูงแล้วใช้การศึกษานั้นในลักษณะที่ว่า เพื่อควบคุมคนเพื่อกักสัตว์ไว้เพื่อ เอารัดเอาเปรียบคนเราก็จะใช้คำว่าเป็นชนวันเป็นวรรณะสูง แต่เป็นบัวใต้น้ำ นั้นมันเป็นเรื่องการ ฝึกที่จะเห็นทั้งตัวเองแล้วก็ฝึกที่จะเห็นทั้งคนอื่นด้วยว่า เวลาฉันจะฟังคำแนะนำจากใครเนี่ย เอาละเธอเป็นคนการศึกษาระดับไหนสูงกลางล่างเอาละต่อมาเธอเป็นบัวประเภทไหนบัวใต้น้ำบัวขึ้นมาหน่อยบัวลำดับไหนเอาเงี้ย เพราะว่าทุกวันนี้มันเป็นยุคโซเชียลมีเดียมันมีหลายคนที่นำเสนอเรื่อง ความรู้เรื่องอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย วิธีการประเมินก็จะใช้วิธีการประเมินประมาณนี้แหละ ว่าโอเคอย่างยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเช่นผมทำงานการแสดงใช่ไหม ผมฟังหลายเพจที่รีวิวหนังรีวิวการแสดง ผมก็แบบ ได้แต่ช็อกว่าแบบเฮ้ย มันมาให้ความรู้ประชาชนด้วยความรู้ที่เฟกแบบนี้ได้ไงวะ <laughs> คือมืออาชีพเขาไม่ทำงานกันแบบนั้นเลย มีแต่คนรอบนอกเท่านั้นที่เอาเรื่องพวกนี้มาพูดกันแบบสนุกปากโดยที่ไม่รู้ความจริงว่า มันเป็นยังไง แต่สุดท้ายมันก็ยอดวิวเยอะนะ เราก็แบบ เออเว้ย คนสามารถรับรู้เรื่องที่ตลบตะแลงกันไปได้ <laughs> เราก็ทึกทักว่ามันเป็นเรื่องจริงได้ด้วย มันน่าเสียใจตรงนี้แหละ โอเค ก็เลยมานั่งหาสาเหตุ เพราะอะไรทำไมคนถึงเชื่อทำไมคนถึงให้ค่ากับสิ่งแบบนั้น อ๋อ เขาไม่ได้ถูกฝึกมาให้ประเมิน ในระบบการศึกษาระดับล่างที่เป็นรากฐานของคนส่วนใหญ่ ไม่ได้ถูกฝึกมาให้คน ประเมินสิ่งที่ได้ยินได้ฟัง นี่เลยเป็นสาเหตุที่หลายครั้งเราจะเห็นการตื่นข่าว เพราะว่า คือไม่มีเขาเรียก critical thinking ก็คือแบบ คือได้ยินปุ๊บ กูสมองกูรันออโต้เลยกูเชื่อปั๊บอะไรเงี้ย <laughs> ตอบสนองปั๊บเลยอะไรอย่างเงี้ย คือแบบไม่มีช่วงเบรกนิดนึงที่แบบ เอ้ย หรือว่านี่จะเป็นความจริงมุมเดียว ไม่มี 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 <laughs> เชื่อเลย ก็เนี่ยแหละ เลยอยากจะมาแชร์ว่าจริงๆแล้ว เราอาจจะไม่รู้ว่าเราถูกลิมิตไว้ในกรอบไหน แต่ขอให้เริ่มตรวจสอบตัวเอง แล้วก็เริ่มหาหนังสือที่ดีๆมาอ่าน สร้างระบบการศึกษาของตัวเองใหม่ ระบบการศึกษาที่เราผ่านมาก่อนหน้านี้เป็นระบบที่เขาคัดวิชามาให้โดยไม่ตั้งคำถามเราว่า คุณชอบอะไร